สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ อ่าได้เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ อ่าเดินทางไปส่งรถจาก ลูกค้าที่พิษณุโลกนะครับ เพิ่งมาถึงบ้านนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่โทรมา หลายๆสายนะครับ ผมวันนี้ เพิ่งถึงบ้านครับ ขอบคุณอ่า พี่ทั้งสองท่านเลยนะครับ ผมท่านเป็นตำรวจทั้งสองท่านเลยนะฮะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับทางจักรินรถมือสองนะครับ ผมเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ทุกท่านมีโอกาสอย่าลืม หารถใช้นะครับนึกถึงจักรินรถปลดป้ายนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ผ่านผ่านทางเพจด้วยนะครับ ผม ส่งจริงนะครับ มัดจำมาได้ลดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะทุกท่านที่ให้กำลังใจนะฮะ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็จะไม่ลืมพระคุณนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับขออนุญาตอาบน้ำกินข้าวนอนก่อนนะครับ ผมขอบคุณครับ